น้าเบียร์88สวัสดีครับผมวันนี้มีลูกค้ามาจัดชุดนะครับ จัดชุดกับที่ร้านเนี่ยไม่จำเป็นแค่ว่าจะต้องเป็นแบบเป็นคันเป็นเซ็ตคันเซ็ตรอกนะ อย่างเงี้ยสั่งรอกเข้ามาลูกค้ามีคันอยู่แล้วไงสั่งรอกเข้ามาพร้อมชุดเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เราจัดให้ได้ทั้งหมดเลยนะ หรือจะเป็นสั่งคันเข้ามาหรือสั่งชุดเหยื่ออย่างเดียวก็ได้ได้ทั้งหมดนะครับ เซ็ตเนี้ยเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะ2,000เท่าไหร่ 100 2,100 บาทนะครับ
2,100 บาท
สิ่งที่ลูกค้าอยากได้ก็คือลูกค้าอยากได้รอกเบอร์ใหญ่ ไว้เล่นงานหนักได้ก็แนะนำเป็นตัว V-Bass Ethereum นะครับ ตัวนี้กำลังเบรกจะอยู่ที่ 18 กิโลนะ บอกเลยว่าเล่นงานหนักได้เนี่ย 18 กิโลนะครับ ลูกค้าจะไปเล่นงานใหญ่นะ แล้วก็สายเป็นสายเอ็นไทลีนนะครับ ตัวนี้กี่ปอนด์เนี่ย 50 ปอนด์นะครับ แล้วก็มีสายหน้าเป็นสายช็อคด้วย แล้วก็ PE สั่งเพิ่มเข้ามา อีกที่สำคัญเลยนะนี่จะมีครับตัวนี้ครับเป็นเหยื่อหมักปลากดนะครับสำหรับตกปลากดนะ แล้วก็ที่แนะนำไปนะครับ จะเป็นตัวเบ็ดนะครับ เป็นเบอร์ 4 กับเบอร์ 5 อย่างเงี้ย ตัวเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ดเขาเรียกว่าเบ็ดชินุนะครับ ก็คือมันจะไม่มี หูห่วงมันไม่มีห่วงนะครับ ก็คือมันเอาทำไมต้องแนะนำเป็นแบบนี้รู้ไหม ตกปลากดเนี่ย เวลาเราจับตัวเบ็ดไปเกี่ยวเหยื่อมันค่อนข้างมีกลิ่น เพราะฉะนั้นเราจะนำเป็นพวกตัวเบ็ดที่มันก้านยาว ก้านยาวข้อดีของก้านยาวคือเราจะไม่โดนตัวเหยื่อนะครับ เราจะจับที่ตัวเบ็ดแล้วก็เอาเหยื่อมาพันที่ตัวเบ็ดนะครับนี่คือข้อดีนะครับ เราก็เลยแนะนำเป็นตัวก้านยาวไปแทนนะครับนะ ก็ที่เหลือเป็นกบยางซอย8อย่างเงี้ยครับ เราก็มีกอง
อันนี้ลูกค้าสั่งเข้ามา
อันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็เป็นสายเป็นกระดงกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้หมดเลยนะเป็นเสร็จเซตเนี้ยก็คือ 2,100 บาทรวมส่งครับผมจัดไปครับเดี๋ยวขึ้นสายต่อช็อคให้ครับผม